สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milmilly Channel ค่ะ เย้ และในวันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนยู และในตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Tower oreo นะคะทุกคน เย้ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันใน map หอคอย oreo นะคะทุกคนแล้วก็ตาที่แล้วนะคะเราได้เล่นนู่นหอคอย M&M ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเลยจะมาเล่นหอคอย oreo ค่ะทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไป ก็ไม่รู้ว่า จะยาก พอๆกับ หอคอย M&M ไหมแต่เอาจริงๆมันไม่ยากเลยนะคะ เอ้าตก เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็แบบว่าแบบชิวๆนะไม่ค่อยตกมาจากที่สูงเท่าไหร่หรอก ทำไมรอบนี้ ตกบ่อยจัง ต้องใช้ตัวช่วยนั่นก็คือนี่เลย ที่กระโดดสูงนะคะ <gasps> โกงได้อีกแล้ว ไปกันต่อดีกว่า อย่าใช้ไอเทมนี้ดีกว่าค่ะไม่งั้น การโกงมันจะเกิดขึ้น โอเคแล้วก็กระโดดตามที่เขากระโดดไปเลยนะคะ ชึบชึบชึบว้าวสไลด์ โอเคไปกันต่อค่ะ ก็ง่ายๆนะคะอุ้ยทุกคน แบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะมี oreo ด้วยอ่ะไม่เหมือนแบบ ตะกี้ M ไม่เหมือนแบบ M&M นะคะทุกคนไม่มี M ไม่มี M&M สักชิ้นหนึ่งเลย อันนี้ยังมี oreo บ้างอุ้ย กุบตก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะโอ้ my god นี้ปึ๊บ โอ้โอ้ โอเค ไปเราใช้ไอเทมโกงของเรานะคะกระโดดไป รอบนี้โกงไม่ได้นะคะ โอเค วู้ ว้าว ไปกันต่อจ้า ว้าย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราคือเมื่อกี้เราเพิ่งขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ก็คือถ้าตกอีกก็ แบบ หัวร้อนโคตรๆเลยนะคะ ชึบ ว้าวว้าวว้าว โอ้โหทำไม oreo มันดู ยากกว่า M&M อุ๊ยอุ๊ย นี่โดนสีขาวนะคะ โอเคไปต่อไปต่อ โอ้ my god อันนี้ยากมากอุ๊ยอุ๊ยเก็บตกคือถ้าตก อุ๊ย โอเคอ้า ไม่ Oh my god หัวร้อนอีกแล้ว ไม่ โอ้โห นี่ไม่ได้แกล้งตกนะคะทุกคนมันตกจริงๆนะ ไม่จริง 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 ก็คือตกโคตรสูงแบบ โห คลิปนี้ไปไม่ได้ง่ายๆ ฮึบ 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 อาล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 า โอเคเราขึ้นมาบน oreo เหมือนเดิมนะคะ จุดที่คุ้นเคย แล้วก็มาตรงนี้ โอ้เสียว รึบรึบ โอเค โอเค เอ้ย เราใช้ไอ้กระโดดสูงนี่ก็ได้นะคะ เอามัน มันผ่านไปได้ไง ใช้ไอ้กระโดดสูงนี่ก็ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้มินเพิ่งไปอาบน้ำมานะคะ แล้วก็ได้ขึ้นมาใหม่แล้ว แล้วเราก็ได้ติด กิฟต์ oreo มานะคะทุกคนก็คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะทุกคน คือไม่รู้ว่าจะตกอีกไหม ก็แบบ น่ากลัวมากการตก แล้วคือตกแล้วคือต้องเริ่มใหม่มันไม่มีจุด save นะตรงเนี้ย อย่าโดนสีขาวโอ้โห ว้ายอย่าโดนสีดำด้วย เกินปุยมุ้ย โอ้ my god ไปต่อดีกว่า เมื่อกี้นี่แหละตกตรงนี้ คือมันยากมาก หรือว่านี่ ไม่ค่อยอยากจะใช้แล้ว เย้ ขึ้นมาได้แล้วว้ายว้ายว้าย เอาออกก่อน ฮึบฮึบฮึบ ไปต่อค่ะ โอเค อึ๊บ อึ๊บอึ๊บชึบชึบ ว้าอย่าตกนะอย่าตก ว้า ตกใจอุ้ย นี่มัน oreo ยักษ์ แล้วก็ด้านหน้าของเรามี oreo ไส้เหมือนมิ้นท์นะคะ แล้วก็ oreo ไส้ครีม เหมือนบนหัวเราเลย น่ารักมากเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ แล้วก็เราก็ได้เจอ เพื่อนนะคะ นั่นก็คือภูผานะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะ YouTube ให้นะคะปุ้ง อันนี้คือ YouTube ช่องของเพื่อน มินนะคะ โอเค ไปกันเถอะ ว้าว โอ้โห เฮ้ย ภูผาตกลงไป เรา professional professional อยู่แล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอเค เราจะไปกันต่อนะคะ เราจะไม่เหรอ มายังเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตกลงไปตรงนั้นอะ อันนี้โดนได้ทุกสิ่งใช่ไหมโอเค แล้วก็เราต้องอึ๊บ ชืบกระโดดสูงนะคะ โอเคถึงไหนแล้ว อุ๊ยอุ๊ยใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วแหละ ไปไป จึ๊บ จึ๊บเสียสละเลือด เสียสละเลือด ไปกันต่อแล้ว โอ้โหอย่าตกนะ ตกนี่คือจบคลิปเลยนะ แบบตกปุ๊บทุกคนจบคลิปแล้วนะคะ อย่าตกนะ ไม่ โอเค หายใจเข้า หายใจออก ดีนะไม่ตกลงไปแบบ สูตรตรงนั้นนะถ้าตกลงไปตรงนั้นนะ จบคลิปจริงๆนะ จบคลิปจริงๆนะ ยังก็ได้ เอาละค่ะทุกคนมินมีอะไรจะบอก ก็คือ มินตกแล้วมินหัวร้อนมากๆ มินเลยจะบอกว่ามินจะจบคลิป ก็ คลิปนี้เราก็จะจบคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากให้มิน ขึ้นไปจนสุด นะ ให้ยอดวิว คลิปนี้ถึง 300 วิวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อให้แบบว่าไปสุดสิ้นสุดเลยแล้วเราจะ ไม่หัวร้อน ก็คืออาจจะหัวร้อนแต่ว่าเราจะไปให้ถึงจุดสิ้นสุดไปถึงจุดชนะให้ได้นะคะ ก็ช่วยกันดูคลิปนี้ให้ถึง 300 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาต่อ นะ คือถ้าไม่ถึง 300มินไม่ทำต่อนะคะมินจะไปเล่นแบบอื่น ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากให้มินเล่นต่อ ก็ ดูคลิปนี้ให้ถึง 300 วิวค่ะ บ๊ายบาย